สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการสืบทอล์กนะครับวันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเดือนสิงหานี้ก็เป็นเดือนพิเศษเพราะว่าเราก็เตรียมจัด งานรำลึกคุณสืบนาคเสถียรกันนะครับก็เป็นปีที่ สามสิบสอง นะครับปีนี้นะครับปีหน้าก็จะเป็นปีที่ครบ สามสิบสาม ปีนะครับเป็นปีพิเศษของผมด้วยนะครับเป็นประธานมูลนิธิมา เจ็ด ปีทำงานมา สิบเก้า ปีนะครับปีหน้าก็ครบ ยี่สิบ ปีแล้วก็เป็น ปีสุดท้ายที่ผมจะ ทำงานเกี่ยวกับงานรำลึกคุณสืบในฐานะที่เป็นบุคลากร เต็มเวลาของมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับ เรื่องที่จะอยากจะคุยในวาระ สามสิบสอง ปีคงเป็นเรื่องพิเศษนะครับสืบเนื่องมาจาก วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับก่อนที่จะครบวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับที่ปีนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเขาไปจัดกันที่เขาใหญ่ นะครับมันมีสะดุด เรื่องที่ท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชานะครับหรือผมจะเรียกว่าคุณท็อปนะครับคุณท็อปเจอผมก็เรียกว่าพี่ศศินนะครับเรารู้จักกันตั้งแต่คุณท็อปเข้ามาเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆนะพบกันก็ได้เสนอแนะอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าผมไม่กี่ปีนะครับเป็นคนหนุ่มที่ นามสกุลเราคุ้นหูกับคุณพ่อของคุณท็อปอยู่แล้วนะครับเป็นลูกชายของคุณบรรหาร แล้วก็คุณท็อปก็เป็นรัฐมนตรีสมัยที่สองนะครับสมัยแรกก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาลนะครับอันนี้ก็ท่าทางเท่าที่ทราบมาคุณท็อปก็ตั้งใจทำงาน แต่ที่เรื่องที่ผมอยากจะคุยในวาระ สามสิบสอง ปีสืบเนี่ยนะครับก็เห็นว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณท็อปพูดนะครับว่า คุณท็อปไปเดิน Smart Patrol กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแล้วก็บอกว่าผมรู้แล้วว่าเขาลำบากยังไงนะครับโอ้โหเดี๋ยวจะไปหักเงินเดือนนะฮะท่านปลัดหักเงินเดือนอธิบดีมาจ่ายให้ผู้พิทักษ์ป่ารวมถึงว่าเงินเดือนตัวเองนี่จะให้หมดเลยนะครับแล้วก็เท่าที่ฟังมาจะจัดสวัสดิภาพสวัสดิการพิเศษให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าซึ่งผมก็รู้สึก ชื่นชมยินดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีคลิปในงานวันพิทักษ์ป่านั่นแหละ ก็บอกว่าผมรักกระทรวงนี้มากอันนี้พูดถึงคุณท็อปนะฮะแล้วก็จะ อยากจะมาเป็นรัฐมนตรีอีกถ้า การเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้ร่วมรัฐบาลนะครับผมไม่ทราบนะครับว่าสถานการณ์การเมืองวันนี้เป็นยังไงเพราะว่าอันนี้ก็อัดเทปไว้ล่วงหน้า นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันกำลังเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอดีไม่ทราบว่าการประชุมสภาที่ล่มแล้วล่มอีกมาจนถึงที่จะปิดสภาวันจันทร์เนี่ยนะครับ ท่านนายกจะตัดสินใจยุบสภาก่อนหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ก็มีกูรูทางการเมืองหลายคนก็บอกว่าอาจจะต้องตัดสินใจยุบนะครับเพราะว่าสภาล่มแบบนี้แล้วก็เกิดความวุ่นวายทางการเมืองซึ่งจริงทั้งหมดก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับ เราเท่าไหร่นะครับ จะมีความวุ่นวายอะไรการเมืองก็จริงก็คล้ายๆเดิม คราวนี้ก็อยากจะพูดถึงว่าถ้าต้องเปลี่ยนรัฐมนตรีซึ่งคุณท็อปจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็ไม่ทราบแต่ว่าสามปีที่ผ่านมามันเป็นโชคร้ายของคุณวราวุธศิลปอาชา นะครับทั้งโชคดีและโชคร้ายนะครับ โชคร้ายก็คือว่าผลงานต่างๆมาทับกับช่วงโควิดพอดีดังนั้นเราก็ไม่ค่อยเห็นฝีไม้ลายมือจริงๆเท่าไหร่ว่า ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติจะเป็นยังไงถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเต็มอุทยานนะครับผลงานการช่วยดูแลเรื่องการดูแลทรัพยากรจากการท่องเที่ยวหรือว่า ไอ้ค่าอุทยานนะครับค่าเข้าอุทยานที่ขึ้นมาสมัยท่านรัฐมนตรีก่อนหน้าคุณท็อปเนี่ยสมัยท่านสุรศักดิ์เนี่ยที่ขึ้นมาจาก ห้าหกร้อยล้านขึ้นมาเป็น สองพัน ล้านเนี่ย นะครับในช่วงที่รัฐมนตรีสุรศักดิ์อยู่แล้วก็อธิบดีธัญญา เนี่ยมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่เห็นเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดก็เก็บ ค่าใช้จ่ายเก็บค่าเข้าอุทยานไม่ได้นะฮะก็ไม่ค่อยเห็นฝีไม้ลายมือตรงนี้ คราวนี้ถ้าพูดถึงคุณท็อปเนี่ย อายุยังไม่ถึงห้าสิบปีนะครับมาเป็นรัฐมนตรีอายุ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด โปรไฟล์ดีนะฮะจบเป็นวิศวะเครื่องกลจาก จากอังกฤษใช่ไหมฮะแล้วก็ไปต่อด้านบริหารจากวิสคอนซินก็ถือว่าเป็นความหวังเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีบุคลิกดีภาษาอังกฤษดีเยี่ยมนะฮะแล้วก็ก่อนที่จะเข้ามาสามปีเนี่ยคุณท็อปก็ประกาศเลยว่าตัวเองสนใจเรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในฐานะที่เป็นนัก ดำน้ำสกูบ้านะครับก็แสดงตัวชัดเจนว่าพร้อมที่จะปกป้องอุทยานแห่งชาติทางทะเลนะครับแล้วก็ไปตรวจงานอุทยานแห่งชาติทางทะเลเยอะเลยแล้วก็ตอนนั้นอุทยานแห่งชาติทางทะเลสัตว์ทะเลหายากก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของขยะ ขยะพลาสติกซึ่งก่อนหน้านี้วาฬก็กินขยะผ่าท้องแตกเป็นพลาสติกแล้วเยอะแยะเลยนะครับคุณท็อปก็เอาจริงเอาจังมากแล้วก็จะลดพลาสติกซึ่งอันเนี้ยท่านรัฐมนตรีคนเก่ากับ อธิบดี จตุพรตั้งแต่สมัยทำกรมทะเลเนี่ยเขาก็มีโรดแมประยะยาวอยู่แล้วว่าจะลดการนำเข้าพลาสติกลดพลาสติกที่ ที่ย่อยสลายไม่ได้เนี่ยออกมานะครับก็จะภายในกี่ปีก็จะก็จะลดลงไปนะครับโดยนโยบายจากเก่าคุณท็อปก็มาสานต่อซึ่งผมสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมยินดีอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เห็นหลายๆครั้งก็มีการทำประชาสัมพันธ์ไปเก็บขยะอะไรแบบเนี้ย แต่บังเอิญมาเจอโควิดดังนั้นเออผลงานที่สำคัญคุณท็อปก็คือเราเลิกแจกถุงในเซเว่นใช่ไหม แจกแจกถุงใน ไอ ห้างสรรพสินค้าก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออมันเป็นความหวังนะถ้าลองทำกันจริงๆแล้วคนก็กำลังเริ่มยอมรับแต่พอมา ช่วงโควิดปั๊บเนี่ยแม้ ร้านสะดวกซื้อกับห้างยังคงนโยบายนั้นอยู่แอบให้บ้างแต่ว่า ก็ มีขยะอื่นอย่างหน้ากากขยะติดเชื้อหรือถุงพลาสติกที่ยังไงก็ต้องใส่เมื่อก่อนเรารณรงค์ให้เอา เอาปิ่นโตเอากล่องไปก็ลดลงนะฮะก็กำลังเริ่มด้วยดีก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าช่วงโควิดก็ห้าม ก็ต้องใช้ของใช้แล้วทิ้งมากขึ้นนะครับก็ถือว่าคุณท็อปก็โชคร้ายตรงงานที่ตั้งใจทำเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่ ปรากฏว่า เวลาผ่านมาสามปีเนี่ยนะครับผมงานที่ผมเกี่ยวเกี่ยวข้องติดก็คงไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องพลาสติกเท่าไหร่แต่เกี่ยวกับป่านะฮะ ผมก็คิดว่ามันเกิดการปฏิรูปมาก่อนที่คุณท็อปเข้ามานะฮะอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะครับก่อนที่คุณวราวุธจะเข้ามามันถูกปฏิรูปยกใหญ่ไปแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติทางทะเลที่มันเสื่อมโทรมมาในช่วงปี ห้าเจ็ด ห้าแปด เนี่ยแล้วก็มีข่าวว่าเกิดการเก็บผลประโยชน์ คนที่ไปอยู่ในอุทยานแห่งชาติทางทะเลเนี่ยเก็บเงินได้เยอะก็ต้องส่งก็อ้างกันไปต่างๆนานาซึ่งหาหลักฐานไม่ได้นะครับตอนยุคพลเอกสุรศักดิ์ก็ บอกบอกหลายเวทีว่าผมไม่เอาไม่ต้องมาให้ผมอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ทำให้เกิดการเก็บเงินรายได้มากขึ้นจะเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีคนเก่าหรือเปล่าแต่พอคุณท็อปมาก็ไม่เห็นฝีมือตรงนี้แต่คุณท็อปก็วิ่งไปตรวจอุทยานแห่งชาติทางทะเลซึ่ง ตอนที่คุณท็อปมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทุ่น ทุ่นในทะเลต่างๆเนี่ยก็เริ่มครบแล้วครับเรือก็ครบแล้วรถก็ครบแล้วการปรับปรุงห้องน้ำบ้านพักครบเกือบหมดแล้วล่ะครับแต่คุณท็อปก็ขยันขันแข็งไปทำแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นคน friendly นะฮะแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยการที่จะลงไปทำเรื่องโครงสร้างเรื่องการปฏิรูปอะไรเนี่ยนะครับท่านปลัดคนใหม่นะฮะท่านปลัดจตุพรก็ไปไหนก็ไปด้วยกันก็ดูเหมือนว่า จะคล้ายๆกับว่าก็จะนำคุณท็อปไปก้าวหนึ่งคุณท็อปก็เป็น อ่าเป็นน้องนะครับก็เดินตามมาอาจจะมีประสบการณ์เรื่องนี้น้อยนะครับไอ้ความเป็นผู้นำในการริเริ่มการปฏิรูปอะไรที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะท่านปลัดก็คล่องแคล่วว่องไวก็เดินนำ นะครับ ท่านปลัดท่านที่แล้วท่านวิจารณ์ท่านก็เรียบๆร้อยๆของท่านนะครับแต่ว่าเป็นนักวิชาการจริงๆนะฮะแล้วก็ ก็คนละแบบแต่สิ่งที่คุณท็อปโดดเด่นในสามปีที่ผ่านมาก็คือเวทีต่างประเทศนะเวทีต่างประเทศของคุณวราวุธเนี่ยหลายๆเวทีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรามีรัฐมนตรีที่ใช้ได้นะฮะออกไปก็ไม่อายเขาพูดจาในเรื่องของคาร์บอนเครดิตเรื่องอะไรเงี้ยโอ้โหภาษาอังกฤษดี บุคลิกดีนะครับอันนี้ก็ชื่นจนมาถึงเมื่อการจัดประชุมไอ้จำลองคอปมาที่ประเทศไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมว่าก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าเป็นการจัดฉากสร้างภาพเป็นเวทีฟอกคาร์บอนให้กับ ให้กับ บริษัทใหญ่ๆที่ปล่อยคาร์บอนเยอะๆอันนี้ก็ก็ว่ากันไปนะแล้วแต่ทัศนะผมเองไม่มีความรู้ก็ของดไว้แต่ว่าภาพลักษณ์ของคุณท็อปที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างดี นอกจากนี้แล้วในเรื่องที่ค่อนข้างดีอีกที่ผมคิดว่าดีก็คือว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยโควิดเนี่ยก็ถูกตัดงบประมาณต่างๆไปมากนะครับการถูกตัดงบประมาณต่างๆไปมากเนี่ยทางมูลที่สืบตั้งแต่เมื่อต้นปีนี้นะครับก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของการเลิกจ้าง เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าที่เป็นลูกจ้างเยอะเลยพอเราทำจดหมายเข้าไปเนี่ยคุณท็อปก็ตอบสนองโดยการไปหางบกลางมานะครับแต่จริงๆคุณท็อปน่าจะไม่ต้องไม่ต้องให้เราทำนะน่าจะโชว์ผลงานตัวนี้ไม่ต้องให้ทางมูลที่สืบหรือใครเรียกร้องก่อนนะครับแต่ว่าก็ถือว่าคุณท็อปตอบสนองได้ดีและรวดเร็วและสิ่งที่เราทำต่อก็คือไอการตัดงบก็ส่งผลไปถึงเรื่องสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะครับสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเนี่ยก็ ขาดอาหารสัตว์นะฮะเราก็พยายามที่จะประสานแมคโครโลตัสนะครับเอาอาหารไอ้ ฟู้ดเวสที่หมดอายุอะไรเอามาให้แต่ว่าโหสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่ายี่สิบสามแห่งเดือดร้อนมาก เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแหละครับที่คุณท็อปสามารถไปจัดสรรงบอะไรก็ไม่ทราบอะสามารถหามาจนพอเพียงแล้วนะครับก็อันนี้ผมก็ยังยิ่งชื่นชมนะครับ เดือนที่แล้วเกิดวิกฤตการณ์ ในกรมอุทยานเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนคณะผู้บริหารมันเนี่ยตะลุกคุกคลักเรื่องการเงินเรื่องจ่ายเงินเดือนพนักงานเพราะว่าเงินมันคงถูกตัดเยอะต้องไป อะไรก็ไม่ทราบปรากฏว่าเงินเดือนจะไม่ออกกันนะครับทำทีมรัฐมนตรีก็ไป เร่งรัดนะครับผมเข้าไปดูทางเบื้องหลังเขาเป็นห่วงน้องๆพิทักษ์ป่านะฮะก็อันนี้ครับก็ถือว่า ถ้าดูจากผลงานหรือการที่มีมิตรจิตมิตรใจเนี่ยก็ก็ทำได้ ดีดีเท่าที่ทำได้นะครับในภาวะที่จำกัดนะครับในทีมงานนะครับแล้วก็ ที่เราเห็นเห็นอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า เป็นรัฐมนตรีคนหนุ่มที่น่าสนใจนะครับแล้วก็คงได้ประสบการณ์อะไรไปเยอะถ้ามาเป็นอีกรอบหนึ่ง อันนี้แหละน่าสนใจกว่า ผมดูจากเวลาที่ผมเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่แปดนาที ผมอยากจะฝากครับแปดนาทีนี้ผมจะฝากคุณท็อปถ้ากลับมาหรือบังเอิญคุณท็อปไม่กลับมาแล้วมีคนอื่นที่จะมาเป็นรัฐมนตรีตรงนี้ งานที่ผมเกี่ยวข้องเนี่ยผมเอาเฉพาะป่าไม้แล้วกันนะครับ เอ่อเรื่องของทะเลเรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อมนโยบายสิ่งแวดล้อมทรัพยากรน้ำทรัพยากรธรณี หรือเรื่องอื่นๆเนี่ย มีโอกาสเดี๋ยวผมจะ จัดอีกที วันนี้เอาป่าก่อน นะครับ ฝากคุณท็อปนะครับถ้ามาอีกซึ่งไม่รู้ว่าคุณท็อปจะอยู่ถึงอีกกี่เดือนนะฮะถ้าเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ได้แล้วกลับมาอีกทีก็น่าจะดี นะครับ อันแรกเลยนะครับคุณท็อปช่วยไป มองให้เห็นภาพของป่าอนุรักษ์กับป่าเศรษฐกิจที่กรรมการป่าไม้แห่งชาติบอกว่าป่าอนุรักษ์ต้องมีควรจะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่าเศรษฐกิจมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาสามปีเนี่ยคุณท็อปไปดูป่าอนุรักษ์นะครับก็คืออุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์ก็ไม่ค่อยไปนะครับ เขตห้ามล่าคงไปน้อย นะครับ วนอุทยานอาจจะไม่ได้ไปเลยนะครับ เอ่อคุณคุณท็อปไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับป่า ที่กรมอุทยานเขาประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ตามพรบอุทยานและสงวนคุ้มครองสัตว์ป่ามากนักหรอกครับเพียงแต่คุณท็อปต้อง ดูแลผู้บริหารที่เข้ามาเนี่ยให้มีธรรมาภิบาลในการบริหารงานอย่าให้มีเสียงติฉินนินทาเรื่องการเก็บเปอร์เซ็นต์หรือเกิดลูกจ้างผีหรืออยู่ดีๆก็อาจจะย่อหย่อนในเรื่องของการทำศูนย์ Smart Patrol ที่ผมบอกการลาดตระเวนเชิงคุณภาพแล้วก็งานเพิ่งเกิดขึ้นมาในสมัยอธิบดีธัญญาแล้วก็แต่ละคนเนี่ยผู้พิทักษ์ป่าเขาก็ เขาก็มีจิตวิญญาณที่จะทำนะฮะแล้วก็ไอ้เรื่องของ แย่ที่สุดนะครับแย่ที่สุดของเรื่องพื้นที่ป่าอนุรักษ์คืออะไรแย่ที่สุดก็คือไอ้เรื่องเงินผีครับคือมีชื่อแต่ไม่มีตัวคนทำงานจริงๆซึ่งมันแทบจะหมดไปแล้วในช่วงของอธิบดีธัญญาเพราะอะไรเพราะว่า อธิบดีคนเก่าก่อนหน้านี้ก็มีการทำเรื่องของ การลาดตระเวนแล้วก็ต้องดูมีผลลาดตระเวนแล้วมีเงินที่ต้องออกไปใช้จ่ายจริงๆดังนั้นเนี่ยผีถ้ามีระบบผีเนี่ยมันทำไม่ได้ดังนั้นพอต้องเดินลาดตระเวนจริงๆแล้วมีการตรวจสอบจากศูนย์ smart เนี่ยมันทำได้แต่ปัจจุบันก็ทราบมาว่าเปลี่ยนตัวชุดบริหารแล้วก็หลายๆแห่งนะครับศูนย์ smart เองหรือการเดิน Smart Patrol เองก็เริ่มที่จะไม่มีคนเข้าไปตรวจนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่อาจจะนะฮะเรื่องผีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูแลป่าไม่ดีมีการเอ่อ เรียกว่าอาจจะมีผลประโยชน์อะไรที่เขาว่าว่ากันผมก็ไม่แน่ใจนะฮะอาจจะนะฮะมันในที่สุดอาจจะเกิดการย่อหย่อนจนเกิดการทำลายทรัพยากรโดยรู้หรือไม่รู้ของผู้ดูแลก็ได้ อันนี้ระบบมันใช้ได้อยู่แล้วนะฮะอย่าไปเปลี่ยนระบบอะไรมันในเบื้องต้นเนี่ยนะครับป่าอนุรักษ์ก็ยังอยู่แต่สามปีที่ผ่านมาสิ่งที่คุณท็อปไม่ค่อยได้สนใจเลยผมว่าเป็นเรื่องของป่าเศรษฐกิจวันนี้ป่าเศรษฐกิจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่รู้เลยครับว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างเรารู้แต่ว่ามีป่าของอปองค์กรองค์กรองค์กรอุตสาหกรรมป่าไม้อยู่ประมาณล้านไร่คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก สิบห้า นอกนั้นแล้วเนี่ย ป่าชุมชนเอ่ยป่าชายเลนเอ่ย ป่ายูคาลิปตัสสวนป่า มีเท่าไหร่แล้วตรงนี้เป็น มีพื้นที่เป้าหมายที่ไปสู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงแล้วป่าชุมชนที่ตั้งหลักมาดีมีพรบป่าชุมชน ที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยนะครับ มีใครดูแลนอกจากชุมชนดูแลชุมชนดูแลทั้งหมดไม่ได้ครึ่งหนึ่งต้องรัฐดูแลหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ต่อไปจะต้องมองถึงเรื่องการดูแลป่าชุมชนทำงานกับคนมากกว่าทำงานกับ การไปจับเขานะครับต้องประสานงานมากกว่าการใช้อำนาจกฎหมายเนี่ย ผมผมเชื่อว่าคุณท็อปยังไม่ได้ไปดูถ้ากลับมาอีกทีเนี่ยผมฝากเรื่อง การพัฒนาหน่วยป้องกันรักษาป่าสามร้อยยี่สิบแปดหน่วยให้เป็นหน่วยป่าไม้ซึ่งเป็น One Stop Service ทั้งเรื่องของการจัดการป่าชุมชนทั้งเรื่องของการที่จะต้อง ทำให้เกิดเป้าหมายในการปลูกป่าเศรษฐกิจในพื้นที่ที่อาจจะเรียกว่าชาวบ้านเคยบุกรุกแต่ว่าวันนี้ข้อกฎหมายเขาเรียกทำคอทชก็ให้เขาแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นพืชเชิงเดี่ยวไร่อ้อยไร่มันนะครับ ยางพาราปาล์มน้ำมันทำยังไงจะให้เกิดพวกนี้จะเปลี่ยนเป็นป่าเศรษฐกิจพวกพืชไร่ก็ต้องถูกเสริมด้วย ต้นไม้ยืนต้นนะครับแต่ว่าจะต้องเกิดกลไกทางการเงินช่วยเหลือเขาเขาเป็นคนยากคนจนทำไงจะให้เขาสามารถที่จะ มีรายได้ชดเชยพืชไร่นะครับตอนนี้คุณท็อปน่าจะทำนะฮะแล้วก็จะได้คะแนนเสียงด้วยแล้วก็จะได้สิ่งแวดล้อมกลับมาด้วยในขณะเดียวกันสวนยางสวนปาล์มเนี่ยเราตีความเป็นป่าเศรษฐกิจได้ไหมเพราะมันใช้เนื้อไม้นะครับโดยเฉพาะยางพาราเราปลูกเสริมเข้าไปให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพแล้วลงทะเบียนซะสำรวจให้ชัดเจนอันนี้ก็จะเป็นการจัดการป่าเศรษฐกิจขยายออกไปนอกพื้นที่นะครับนอกจากพื้นที่ของกรมป่าไม้แล้วพื้นที่ของเอกชนพื้นที่ของสปกกระทรวงทรัพย์โดยกรมป่าไม้เนี่ยมีนโยบายอะไรที่จะไปจัดการเรื่องป่าเศรษฐกิจให้สมนี้หรือเปล่า นะครับอันนี้แหละครับที่ผมอยากฝากให้ท่านรัฐมนตรีถ้าเกิดได้กลับมาหรือท่านรัฐมนตรีใครก็ได้ที่เข้ามาเนี่ยถ้าบังเอิญได้ฟังคลิปนี้นะครับผมว่าว่า ควรจะทำในพื้นฐานทำอย่างนี้นะครับทำตรงนี้ก่อน นะครับในเรื่องของป่าสองป่าคือป่าอนุรักษ์กับป่าเศรษฐกิจป่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องพึ่งเรื่องของกรรมการป่าไม้แห่งชาตินะครับที่มี ท่านพลเอกประวิตรเป็นประธานนะฮะซึ่งก็เข้าใจกันแหละท่านพลเอกประวิตรท่านก็คงงานเยอะอายุก็เยอะนะครับถ้าได้คนหนุ่มอย่างคุณท็อปเข้าใจปัญหาแล้วก็วิ่งที่จะเสิร์ฟเสิร์ฟโครงการเสิร์ฟข้อมูลเสิร์ฟการจัดการไปเนี่ย นโยบายป่าไม้แห่งชาติก็จะออกมาได้นะครับมันก็ขึ้นกับรัฐมนตรีนะฮะกับท่านปลัดด้วยนะฮะปลัดท่านอธิบดีกรมป่าไม้นั้นถ้ามาอีกเนี่ยก็ต้องคัดสรรคนเข้ามาไอ้ดูแลป่าอนุรักษ์เนี่ยต้องมีเรื่องธรรมาภิบาล ดูแลป่าเศรษฐกิจเนี่ยต้องเป็นคนที่คิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นการทำงานใหม่ๆขึ้นมาเลยนะครับอันนั้นก็คือเรื่องพื้นฐานที่เรื่องป่าที่ต้องฝากคุณท็อปและที่สำคัญก็คือไอ้ป่าอนุรักษ์ที่ผมบอกเนี่ยนอกจากต้องคง Smart Patrol ต้องดูแลเรื่องการท่องเที่ยวให้ดีเก็บเงินรายได้มาให้มากเพื่อที่จะสามารถ เอามากลับคืนมาเดิน Smart Patrol หรือมาดูแลนักท่องเที่ยวนะครับมาพัฒนาเรื่องราวต่างๆในป่าอนุรักษ์ได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้อง มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีธรรมาภิบาลนะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้ มีการวิ่งไปหาผลประโยชน์ในอุทยานที่ทำรายได้สูงๆหรือแม้ปัจจุบันเราก็ได้ยินเสียงติฉินนินทาว่าเอ้ยอุทยานไหนพอมีเงินรายได้มันก็สามารถจัดสรรปันส่วนไปซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรนะครับแต่ว่าเสียงมัน มันหนาหูมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะในช่วงที่อยู่ในช่วงปลายรัฐบาลก็ตาม นะครับ ทีนี้อันนี้คือพื้นฐาน คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณท็อป มองช่วงนี้นะครับในช่วงปลายรัฐบาลปัญหาใหญ่ซึ่งมันเป็นระเบิดเวลาอยู่นะฮะก็คือเรื่องความสัมพันธ์กันของคนสองกลุ่มกลุ่มแรกคือคนที่เรียนจบวรรณศาสตร์มาอีกคนหนึ่งจบป่าไม้แพร่มาสองคนนี้นะครับมักจะถูกนักการเมืองเนี่ยเสี้ยมหรือนักการเมืองดึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการราชการดึงไปเป็นพวกแล้วก็สร้างทัศนคติที่เลวร้ายว่า พวกป่าไม้แพร่สู้วรรณศาสตร์ไม่ได้วรรณศาสตร์ชอบดูถูกเขา เรื่องพวกนี้มันหายไปสักพักแล้วครับวันนี้มันเริ่มกลับมาทำยังไงจะเอาคนดูที่ความสามารถไม่ดูที่สถาบัน นะครับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณท็อปกลับมาแล้วเข้าใจปัญหาตรงนี้นะครับก็เอามาดูให้ดีแล้วก็เพื่อที่ทำให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจสลายเรื่องสถาบันแล้วก็ดึงคนที่อยู่ในสถาบันอื่นนะครับคนจบ แม่โจ้คนจบมหิดลคนจบสถาบันอื่นๆรวมถึงอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะเกิดโรงเรียนผู้พิทักษ์ป่าขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งหรือการฝึกอบรมผู้พิทักษ์ป่าเข้ามาช่วยดูแลป่า คนที่มาดูแลจัดการป่าไม้จำเป็นไหมต้องจบวรรณศาสตร์กับป่าไม้แพร่ ผมว่าวันนี้เมื่อก่อนอาจจะจำเป็นวันนี้ผมเชื่อว่าไม่จำเป็น จริงๆครับไม่จำเป็น เลิก ทัศนคติแบบนี้กันสักทีไม่มีอะไรเป็นประโยชน์หรอกครับไม่ใช่ยุคเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ไม่ได้ว่าสองคนนี้ไม่ดีนะครับคนดีก็ทำงานกันไปแต่อย่าเอาสถาบันมา ทำให้เกิดคอนฟ lict แล้วก็เป็นช่องทางหาผลประโยชน์แล้วก็เป็นข้ออ้างในการไม่ทำตามธรรมาภิบาล อันนั้นเป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง ปัญหาอีกเรื่องใหญ่คือเรื่องพวกโครงสร้างที่อยู่ในกรมครับมีส่วนหนึ่งเราคิดว่าเอากรมป่าไม้ไปไว้กระทรวงเกษตรเหมือนเดิมไหมผมไม่มีข้อขัดข้องเลยนะฮะถ้าเราจะทำเรื่องป่าเศรษฐกิจหรือจะอยู่ที่นี่แล้วทำให้ดีก็ไม่มีปัญหา นะครับผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องโครงสร้างในกรมป่าไม้แต่กรมอุทยานนะครับจริงๆตอนแบ่งเนี่ยมันเอาบุคลากรที่มีคุณภาพเอาหน่วยงานใหญ่ๆมาไว้แล้วมันก็มีหน่วยงานที่ เขาว่ากันว่าผลประโยชน์เยอะงานน้อย แต่ว่ามีสัดส่วนผลประโยชน์เยอะๆอย่างเช่นสำนักฟื้นฟูพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งปัจจุบันงานหลักๆก็แก้ไขด้วยแล้วด้วยพรบสัตว์ป่า เมื่อก่อนต้องมีสำนักต้นน้ำเพื่อฟื้นฟูดูแลป่าที่ถูกทำลายวันนี้ป่าอนุรักษ์ก็ไม่ได้โดนทำลายอะไรมากมาย นะครับ สำนักป้องกันที่เมื่อก่อนนี้ต้องตะเวนไล่จับผู้คนภาพรวมของป่าสงวนป่าอนุรักษ์วันนี้อุทยานกับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาดูอย่างเบ็ดเสร็จ เรายุบยุบก็ได้ครับยุบให้มาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการของสำนักอุทยานกับสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า นะครับอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วเป็น ช่องทางในการหาผลประโยชน์พวกนี้ระยะยาว ควรจะทุบซะครับแล้วก็ทำให้เฉพาะให้มันสลิมให้มันเกิดงานจริงๆเอาตัวข้าราชการเอาตัวเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยกระจายลงไปจัดการบริหารป่าอย่างมีธรรมาภิบาล นี่ครับเป็นโจทย์ของรัฐมนตรีในปี สอง พันห้าร้อย หกสิบ ห้า ปลายๆถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งไม่รู้จะมาจากพรรคไหนหรือชื่อ คุณวราวุธศิลปอาชาตามที่ ตั้งใจไว้หรือไม่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการบอกกล่าวสังคมใน วาระ สามสิบสอง ปีสืบนาคเสถียรด้วยครับขอบคุณครับ